วันนี้เราอยู่ในงานแถลงข่าวอุบล Home Expo 2025 Living Guru เลือกบ้านกับน่าอยู่อย่างคนรู้จริง อยากรู้ไหมว่าตัวจริงเรื่องบ้านเขามีฟังก์ชันเด็ดแบบบ้านโดนใจอะไรที่อยากแนะนำคนอุบล ไปดูกันเลย
ค่ะนี่เลยค่ะเป็นบ้านสไตล์ contem ที่ออกแบบมาใหม่จากบ้านอรุณนะคะ เป็นซีรีส์บ้านกาลเวลาค่ะ ที่ลงตัวคลาสสิกแล้วก็ทันสมัยค่ะ
แบบบ้านโมเดิร์นนะครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ เป็นบ้านที่มีรูปร่างหน้าตาทันสมัยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ ราคาน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับการก่อสร้างในทุกพื้นที่
แบบบ้านยอดนิยมตอนนี้เลยนะคะกับ Diamond 14 ค่ะ แบบบ้านทรงคลาสสิกฟังก์ชันก็จะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ
ฟังก์ชันเด็ดของเรานะคะ นั่นก็คือบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดที่เป็นโครงการใหม่นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งที่โดนใจของคุณนะคะ นั่นก็คือทำเลค่ะของเราอยู่โซนห้วยวังนอง แล้วก็จะมีที่วารินชำราบด้วยค่ะ
ทำเลศักยภาพ Perfect Location ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ตลาด ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงเรียน และใกล้โรงพยาบาล ฟังก์ชันเด็ดของบ้านสาริน บ้านเดี่ยว บ้านแฝด มีห้องนอนด้านล่างให้ด้วยนะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอน
แบบบ้านสไตล์ยุโรปหนึ่งเดียวในอุบลค่ะ ทำเลใกล้เซ็นทรัลบ้านใจกลางเมือง
จะเป็นตัว Modern Classic ครับ เป็นตัว New Series ของทาง Royal House นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราได้เลยครับผม
ค่ะทาง 338 รับสร้างบ้านเรานะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นสไตล์บ้านอังกฤษค่ะ เพราะว่าตัวบ้านมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่หรูหราแล้วก็โอ่อ่าค่ะ นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่าสไตล์อื่น ๆ ค่ะ
แบบสไตล์โมเดิร์นค่ะ เพราะเหมาะสำหรับคนยุคใหม่ และกำลังเป็นที่นิยม
มีถึง 4 ห้องนอนในราคาที่จับต้องได้ค่ะ แล้วก็เรามีระเบียงให้ 2 ระเบียงทั้งห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนรองค่ะ
บ้านอัพทาวน์เป็นบ้านสไตล์ modern natural ค่ะ แฝงในความอบอุ่นนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่เยอะพร้อมเติมเต็มทุกคนในครอบครัวค่ะ
คอนโดใจกลางเมือง สงบร่มรื่น ท่ามกลางธรรมชาติ ราคาสบายกระเป๋า ที่สามารถจับต้องได้ค่ะ
ซีรีส์แพนโดล่านะคะ เป็นแบบบ้านที่ออกแบบล้ำสมัยค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังไม่ตกเทรนด์ค่ะ
ครับสำหรับหนึ่งแบบบ้านที่ TP Home อยากแนะนำคนอุบลเลยก็คือแบบบ้านสไตล์ Contemporary นะครับ เพราะว่าเป็นแบบบ้านที่มีการออกแบบหลังคาที่เหมาะกับสภาพอากาศ แล้วก็ภูมิประเทศของประเทศไทยอะครับ
KW Home เราอยากจะแนะนำในเป็นแบบบ้านของ Special Design นะครับ หากสงสัยว่าเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันที่บูธได้เลยนะครับ
โครงการไลท์วันเป็นโครงการเดียวที่เป็นสไตล์มินิมอลมูจิญี่ปุ่นในจังหวัดอุบลนะครับ นี่คือจุดเด่นของเราครับ
ศุภาลัยเบลล่าชยางกูลขามใหญ่ บ้านประหยัดพลังงานสไตล์โมเดิร์นที่ใส่ใจรายละเอียดทุกการออกแบบ ตอบรับชีวิตที่ทันสมัย คุ้มค่ากับการเข้าอยู่อาศัย ด้วยวัสดุคุณภาพ อุ่นใจในระบบรักษาความปลอดภัย ที่จะดูแลคุณอย่างเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง
ห้องนอนเรากว้างมากครับ ห้องรับแขกเราสวยงาม built-in เฉพาะตัว แล้วก็ใกล้ที่ทำงานเดินทาง 120 เมตรถึงปากซอยแล้วครับ
เป็นสไตล์ modern tropical ครับ เพราะว่าจะตอบโจทย์การใช้งานในบ้านเราตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ
ถ้าอยากเลือกบ้านกับน่าอยู่อย่างคนรู้จริงต้องมางานนี้ 27 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนี้ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานี แล้วเจอกัน